งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี
คุณครูลัดดา สุทธา เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ที่อยู่ปัจจุบัน หนึ่งร้อยสองทับยี่สิบเอ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ประวัติการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ โรงเรียนบ้านหมี่ประชานุกูล ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงเจ็ด โรงเรียนปิยบุตร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงห้า โรงเรียนบ้านหมี่วิทยา ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยครูเทพสตรี และปริญญาตรีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครอบครัวของคุณครูลัดดา สุทธา ได้สมรสกับนาวาอากาศเอกพิเศษยงยุทธสุทธา นักบินแห่งกองทัพอากาศไทย และมีบุตรธิดาด้วยกันสองคน ได้แก่ นายณัฐวุฒิสุทธา จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน และนางสาวณัฐสุภาสุทธา กำลังศึกษาอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
คำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ประวัติด้านการทำงานของคุณครูลัดดา สุทธา บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ดำรงตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านทุ่งท่าช้าง อำเภอสะโบด จังหวัดลพบุรี และย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนวัดหนองกระเบียน เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดหนองกระเบียน
ใจ เคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี
ผลงานที่ภาคภูมิใจของคุณครูลัดดา สุทธา
วันนี้ยังเป็นคนดีสุดแรง
หนึ่ง รางวัลเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี สอง รางวัลครูคุณธรรมสร้างเด็กไทยหัวใจซื่อตรง
ตลอดชีวิต
คุณครูลัดดา สุทธา ท่านมีอุดมการณ์ในการทำงาน
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
โดยการที่ดูแลใส่ใจนักเรียน
ไม่ต้องให้ครูก็ได
การคิดบวก
้
จริงจัง
รู้ถูกรู้ผิด
มุ่งมั่น การมีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน
มีชีวิตที่สดใส
การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆกับทางโรงเรียน
สิ่งนั้น
ก็จะส่งผลให้เกิดประสบความสำเร็จในการทำงาน
คือรางวัลให้ครู